จันจิ รำถวายพระแม่ลักษมีโชว์ลีลาร่ายรำ ดังองค์แม่ประทับ นำทีมไลลา อมูเลทจัดพิธีเทวาภิเษกศรีคเณศลักษมีบารมีโชค เสริมความปังรับปีใหม่ ปังไม่หยุดเรียกว่าลัคกี้ทั้งธุรกิจและความรัก ล่าสุดจันจิ-จันจิรา แท็กทีมจันทรา จันทร์พิทักษ์ชัย และเจนนี่ เจนจิรา ผู้บริหารไลลา อมูเลท แบรนด์เครื่องประดับชั้นนำที่เชี่ยวชาญในการออกแบบและพัฒนาเครื่องรางสมัยใหม่ ได้ฤกษ์เปิดตัว องค์ศรีคเณศลักษมีบารมีโชค โดยจัดพิธีเทวาภิเษกเสริมสิริมงคลณลานด้านหน้าศาลองค์พระแม่ลักษมีเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว พร้อมบวงสรวงทำพิธีเบิกเนตรองค์พระ และรดน้ำเทพมนต์พร้อมร่ายรำถวายเพื่อเป็นการสักการะองค์พระแม่ โดยจันจิ-จันจิรา สวยสง่าในชุดสารี เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มเสริมความปัง และเผยว่าช่วงซ้อมกับครูมีเวลาค่อนข้างน้อยจนมีความเครียด แต่ภาพรวมก็ทำออกมาได้ดีที่สุด เหมือนองค์แม่มาประทับ และขออวยพรให้ทุกคนที่มาร่วมงานมีความสุข และมีสิ่งดีๆกลับเข้าไปอีกด้วย
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นพิธีจากไลลานะคะ ที่เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาร่วมกับพิธีมงคลครั้งนี้ค่ะ เป็นพิธีเทวาภิเษกพระพิฆเนศและก็องค์พระแม่ลักษมีค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการจัดเตรียมกันตั้งแต่ตอนกลางคืน
ตั้งแต่มัน
ใช่ค่ะจัดเตรียมกันจริงๆจัดเตรียมกันมาเนิ่นนานแล้วค่ะ แต่ว่าเรามาเตรียมงานกันตอนกลางคืนค่ะ
สำหรับพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรยังไง
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย แล้วก็เป็นการเหมือนร่วมกันอวยพรเพื่อที่จะเข้าสู่ปีใหม่ให้กับลูกค้าไลลาด้วยค่ะ
เห็นว่า
ซึ่งมีทางศิลปินมา merge ด้วย
มีศิลปินด้วย ครั้งเนี้ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราเหมือนได้เรียนเชิญศิลปินอะมาร่วมออกแบบเครื่องรางนะคะ แล้วก็มีการทำพิธีร่วมกับลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ลูกค้าก็ได้มีส่วนร่วมทำพิธีร่วมกันกับร้านไลลาค่ะเป็นครั้งแรก ค่ะ
เห็นค่ะเรื่องคอลเลกชันใหม่อะ แม่ซอหมีในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะรูปแบบ
ครั้งนี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศกับพระแม่ลักษมีคู่กันนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องของความสำเร็จด้วยแล้วก็ความรักด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่บอกเลยว่าเป็นฤกษ์ดีเฮงเฮงทั้งพี่ๆมาก็คือขอเรื่องความรักและเสน่ห์ได้เลยเป็นฤกษ์ดีสุดๆเลยค่ะวันนี้ก็เลยแบบว่าอยากให้แบบลูกค้าได้มา
รับพรร่วมกันใช่ค่ะ
เฮงๆกันในวันนี้ค่ะ
อย่างวันนี้จันจิก็มีโอกาสได้รำถวายด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบว่าเป็น flight แบบว่าทำเพื่อครอบครัวของเรา <laughs> ก็คือคุณอาก็บอกว่าให้มาลำเนอะแล้วก็จันจิก็ไปญี่ปุ่นมากลับมา2วันซ้อมค่ะแล้ววันนี้ก็3นาทีคนเดียวเลยก็ถือว่า เต็มที่ค่ะ ให้คุณครูตุ้ยที่แบบว่าเรียนจากอินเดียมาสอนจิเลยอะค่ะ
ความรู้สึกตอนขณะรำมันเป็นยังไงครับ
โหตอนขณะรำมันแบบไม่มีความตื่นเต้นมันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนแบบ มันอยู่กับตัวเอง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก่อนที่ซ้อมก็คือเครียดเครียดมากแบบนั่งแบบร้องไห้เครียดเพราะมัน2 วันเองค่ะ แต่ว่าพอรำจริง ๆ ก็คือรู้สึกว่ามันอาจจะมีพลาดผิดพลาดบ้างเพราะเรา2 วันเนอะแต่ว่ารู้สึกว่าภาพรวมจันจิรู้สึกโอเคมากๆค่ะ รู้สึกว่ามัน <laughs> ประทับ <laughs> แม่มา
ตอนได้อธิษฐานจิตหรืออะไร หรือว่าขอพรอะไรไหมครับจันจิ
อธิษฐานจิตเหรอคะจริงๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะในวันนี้ก็ขอให้คนที่มาในวันนี้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้ววันนี้ก็คืออะไรแบบที่ทำขอให้ไม่พลาดขอให้งานผ่านลุล่วงไปด้วยดีค่ะวันนี้
อย่างแบรนด์ไลลาของเรายังไงครับพัฒนาโอกาสเนี่ย ขยับขยายยังไงบ้างเอ่ย
ยังไง
ก็ในอนาคตก็จะคอย เป็นตัวแทนในการ
เป็นกำลังใจ
ผลักดันเป็นกำลังใจในการผลักดันในเรื่องงานศิลปะวัฒนธรรมครั้งนี้อะค่ะไปด้วยกัน
ก็อย่างที่งานครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่ น่าจะเป็นแบบครั้งที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ของไลลาเหมือนกันที่เราได้ผลักดันศิลปินของไทยอะค่ะเพื่อให้แบบเหมือนคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในงานออกแบบใน สายงานด้านนี้อะค่ะ
ค่ะซึ่งอนาคตเราก็จะมีอะไรแบบนี้อีกมากมายเลยค่ะ เราค่อยๆแบบได้ลองหาทางทำกันหน่อยแล้วค่ะแบบเริ่มสนุกขึ้นมาหน่อยแหละ เพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะอยู่ในโลกโซเชียลแบบทำกันเองอะไรค่ะ ตอนนี้เริ่มอยากจะออกมาให้คนได้มีส่วนร่วมกันมากขึ้นด้วย แล้วทางแบรนด์ก็จะมีสิ่งที่ทำยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ทุกคนแบบว่ามีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าคนที่ได้มาร่วมบูชาสิ่งต่างๆของเราอ่ะจะได้รับบุญไปมากเพราะเราก็หลังจากที่เราทำทุกอย่างแล้วเราก็มีการทำบุญต่างๆ เพื่อลูกค้าค่ะก็ อยากให้ทุกคนได้สิ่งดีๆกลับไปค่ะ ไม่ใช่แค่มาอุดหนุนเครื่องรางค่ะ อยากได้บุญกลับไปด้วย อยากให้ทุกคนได้บุญกลับไปด้วยค่ะ
ให้ฝากหน่อยเนาะให้ฝาก
ค่ะสุดท้ายอยากฝากอะไร
ค่ะฝากหน่อยค่ะเจนนี่ค่ะ
ก็ฝากถึงขอให้ทุกๆคนนะคะ ปีใหม่นี้ก็เฮงๆปังๆแล้วกันค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะกับองค์ใหม่ที่เราได้บุ
องค์ใหม่จะเป็นองค์เป็นพระพิฆเนศกับพระแม่ลักษมีที่เป็นองค์คู่กันนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องของความสำเร็จด้วยแล้วก็ความรักด้วยค่ะ
สามารถหาบูชาได้ที่ไหนคะ
ที่ไลลาเลยค่ะไลลาอมูเลตนะคะทุกสาขาค่ะ
ไลลาทุกสาขานะคะ ค่ะ